สวัสดีครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ วันนี้ผม พาทุกท่านมาที่ วัดสระเกศครับ หรือวัดภูเขาทองครับ วันนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ ที่นี่กำลังจะมีงานนะครับ งานห่ม ห่มผ้าแดงนะครับพระบรมธาตุนะครับ ที่จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ด พุทธศาสนิกชน รวมถึงประชาชนทั่วไปก็ มาลงชื่อนะครับ เขียนชื่อเขียนนามสกุลติดกับผ้าแดงเพื่อที่จะนำไปห่ม นู่นนะครับ องค์พระธาตุพระบรมธาตุที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆกันก่อน เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนนะ หาที่จอดรถไม่มีเลยนะครับ ที่จอดรถหายากมาก จอดไว้ด้านหน้าแล้วเดินเข้ามากำลังมีการเตรียมเตรียมงานกันอยู่ งานห่มผ้าแดง เป็นงานประเพณีนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดเลย เสียงระฆังอยู่ด้านบนนะ ด้านบนคนเยอะมากครับ เดี๋ยวพาไปด้านบนนะครับพี่ๆ สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ วันนี้พามาที่วัดสระเกศครับ วัดภูเขาทอง วันที่แปดถึงสิบเจ็ดนี้มี งานห่มผ้าแดงนะครับ วันนี้ก็เลยมีประสบนิกรมีประชาชน มาลงชื่อครับ คนเยอะมากนะ ไม่ใช่แค่แค่คนไทยอย่างเดียว คนต่างชาติก็เยอะด้วย โอ้โหมารอกันเต็มเลยครับ หลังจากที่ได้ไปลงชื่อ เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็จะขึ้นไปด้านบนครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากๆเลยเนี่ยชาวต่างชาตินะครับ ไม่ใช่ไม่ได้มีแค่คนไทยนะฮะโอ้โหคนต่างชาติเยอะจริงๆครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปด้านบนนะ พาขึ้นไปด้านบนนะ ไปชมบรรยากาศด้านบนกันนะครับ คนไทยก็ฟรีนะครับ ชาวต่างชาติก็หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเราไปด้านบนกันครับ
นั้นต้องทรงต่อสู้ ไม่ใช่เป็นได้อย่างสบายสบาย
ขอบคุณครับ
อย่างที่เรานึก นึกว่าพระพุทธเจ้านั้นจะแสนสบายนึกว่าพระพุทธเจ้านั้นจะแสนสุข
เดินขึ้นมาบรรยากาศดีมากครับ
เรานั้นมีความทุกข์ พระพุทธเจ้ามีความสุข นึกกันไปอย่างนั้นแต่ที่แท้ที่จริง
มีน้ำตกด้วย
พระพุทธเจ้าก็ทรงทรงทรงต่อสู้กับพญามาร ถ้าพระองค์ไม่ทรงแข็งแรง ในพระหฤทัยไม่มีพระหฤทัยที่แข็งแรง
เย็นมากเลยครับ
แข็งแกร่ง
เดินอยู่เมื่อสักครู่นี้ร้อน
แต่พระองค์ก็จะไม่ทรงเอาชนะได้
พอมาตรงนี้
แต่พระหฤทัยของพระองค์จะแข็งแกร่งแข็งแรง
เย็นมากเลยฮะ ก็เป็นเพราะร่มไม้ด้วย
ได้ก็ต้องอาศัยพระบารมีที่พระองค์สั่งสมมา
และมีน้ำตกตลอดทางเลย
พระบารมีที่พระองค์ทรงสั่งสมมาเป็นเวลาระยะยาวนาน นับเป็น
เดินขึ้นไปด้านบนกันครับ
เวลาระยะ สงไขยสงไขย เป็นทานบารมีศีลบารมีเป็นต้นไปทรงบำเพ็ญมาเรื่อยเรื่อยพอก
มีน้ำตกด้วยฮะ
พูนไว้ จนกระทั่งเต็มเปี่ยมเรียกว่าเป็นพระบารมี พระบารมีเหล่านั้นแหละมาทำให้เกิดสามารถที่จะ ต่อสู้กับพระองค์ได้
ด้านบนมี ช็อปกาแฟมีร้านกาแฟด้วยนะครับ เดินมาไม่เมื่อย ขวามือมีร้านกาแฟโอ้หอมมากเลย
ว่าทรงชนะโดยความที่
มีช็อปกาแฟด้วย
ชนะมานั้นเป็นคำโบราณที่ท่านกล่าวไว้
ไปครับ ขึ้นไปจุดแรกเลย
ทำให้เกิดความคิด
นี่จุดแรกเลยนะครับ เสียงดังมาก <laughs> เสียงดังกังวานเลย อีกไม่ไกลครับ อยู่ด้านบนนู้นครับ เปิดเจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
เวลาสำหรับการบรรยายได้สิ้นสุดลงจึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน
นี่เป็นจุดที่สองครับ มองไปก็จะเห็น โลหะปราสาท วัดราชนัดดานะครับ แล้วก็กทมศาลาว่าการกทมนะครับ นู้นเห็นวัดอรุณอยู่ไกลๆนู้นครับ
ฟังทั้งหลาย
พระบรมมหาราชวัง
รายการธรรมะสำหรับวันนี้
โอ้ยหอบเลยครับ
จะได้พูดเรื่อง
ต่อครับเดินขึ้นไปต่อ
หรือชัยมงคล
มาได้ครึ่งเดียวเอง
หรือ ถวายพรพระสืบต่อจากที่ได้พูดมาแล้ว ที่จะพูดนี้มีพระบาลีว่ามาราติเรกรรมพยุทธิตสัพพรติง โอรัมปนาลวกมัคธรรมทัตยักขังขันตี
ด้านบนนี้ มุมถ่ายรูปเยอะแยะนะฮะนอกจากเราจะ
สุทันตวิชนาจิตวามุนินโท
ขึ้นมา
ทันเตชะสาภวตุเตเตมังคลานิ
บูชามา บูชามากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุแล้ว
บางท่านก็สวดได้
มี
บางท่าน
มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยครับ
อาจจะ สวดได้ไม่ถนัด
สามร้อยหกสิบองศาเลย
รวมความแล้ว ใน
โอ้ยเมื่อยมากเลยครับ
ข้อนี้
หอบเลย
ความที่ว่า พระพุทธเจ้าต้องต่อสู้ ยักษ์ตนหนึ่ง ชื่อว่าอาลวกยักษ์ ซึ่งมี
ลมเย็นมากครับ
ยิ่งกว่าบรรดามารที่กล่าวมาแล้วใน มี พุทธานุภาพมาก มีท้าทาย พระพุทธเจ้า เพื่อต้องการที่จะให้พระพุทธเจ้า ทรงเลิกความเพียรเสีย แล้วจะได้แย่งที่นั่ง ที่พระพุทธเจ้านั้น เอามาใช้เอง พระพุทธเจ้าต้องทรงต่อสู้ กับยักษ์ตนนี้ซึ่งมีชื่อเรียกว่าอาลวกยักษ์ จะพิจารณาในทาง
โหลมเย็นมากเลยครับ
ยักษ์ซึ่งเป็นตัวตนจริงๆ
ลมเย็นจริงๆ
กว่าจะได้
เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับ
หรือจะพิจารณาความรู้สึกใหญ่ ความกลัว
คนเยอะมากครับ ด้านในนี่แน่นเลย ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ เพราะว่าขึ้นลงกันคนละทาง เดี๋ยว เข้าไปข้างในครับ ไปกราบพระกัน โอ้โห คนแน่นเลย สาธุ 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 คนแน่นเลย ชาวต่างชาติก็เยอะ ทางขวามือเป็น จุดที่ถวายสังฆทานนะครับ มี พี่น้องชาวเมียนมามาด้วยวันนี้ วันนี้วันอาทิตย์นะ มีชาวเมียนมามาด้วย เดี๋ยวเราไปด้านในกันครับ คนแน่นเลยนะฮะ คนเยอะจริงๆครับ มาไหว้พระด้วยกันนะครับ มาขอพรพระด้วยกันครับ อยู่ด้านบนภูเขาทองเลย เดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกชั้นก็จะเป็น จะเป็นชั้นบนสุดแล้วครับ กำลัง กราบ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ บรมบรรพตภูเขาทองนะครับ คนแน่นเลยวันอาทิตย์ครับ โหด้านในแน่นเลยครับ เข้าไปไม่ได้ฮะ คนเยอะจริงๆ สาธุ สาธุ สาธุ
อิมานิ สังฆทานานิ
ขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูนะ จะขึ้นได้ไหม
ปฏิคันหาตุ
โอ้ย วันนี้ปิดครับ ขึ้นไม่ได้ เสียดายมากเลย
ตัง หิตายะ สุขายะ สาธุ ยกถวายสังฆทาน
ด้านใน ที่เขาไป ไหว้ พระบรมสารีริกธาตุคนเต็มเลยครับ ดูจาก ทีวี ดูจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันฮะ ขึ้นไม่ได้ครับ น่าเสียดายมาก ชาวเมียนมาเยอะมากครับ เดี๋ยวลงด้านล่างฮะ ลงด้านนี้นะฮะ เสียดายครับ ไม่ได้ขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวใหม่ครับ เดี๋ยวใหม่อีกครั้งหนึ่งวันที่เจ็ด
ขันติไว้ในที่ทั่วๆไป ขันอย่างอย่างที่พระองค์ทรงแสดงถึงอานิสงส์ของขันติว่าขันติหิตา สุขาวหา ขันตินั้นมีแต่ประโยชน์เกื้อกูลนำความสุขมาให้ ขันติธีรปรังกาโร ขันตินั้นเป็นเครื่องประดับประดาของคนที่เป็นนักปราชญ์บัณฑิต ผู้ที่เป็นนักปราชญ์บัณฑิตนั้นมีคุณธรรมคือขันติเป็นเครื่องประดับ ไม่ได้ดูเสนา คนที่ไม่มี
แดดช่วง สี่โมงเย็นครับ
ที่ทางแสดงตน ขันติ
ร้อนมากเลยครับ
ขันตินั้น
เสียดายมากครับ ไม่ได้ขึ้นไปด้านบน ด้านบนสุดเลยนะ เสียดายมากๆ
ต้องมีขันติ เป็นตบะคอยที่จะข่ม
ไม่เป็นไรครับ ครั้งหน้าเดี๋ยว
ไว้ ไม่ให้
มาใหม่
ไหลไปตามสิ่งต่างๆ ขันติ จึงเป็นตบะอย่างสำคัญที่สุดของผู้ที่บำเพ็ญเพียร
เดินไปไปด้านล่างกันครับ
ในทางธรรมะ แม้ในตัวพระสูตรเองมหาสติปัฏฐานสูตรก็มีคำว่าอาตาปี ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ ก็ได้พูดเรื่องพาหุง หรือถวายพรพระ หรือชัยมงคลแก่ ข้าพเจ้า
ขวามือนี่ก็ หลวงพ่อโชคดีนะครับ ผมก็ได้ทำการไปขอพรมาแล้วเรียบร้อย มี พี่น้องเพื่อนบ้านชาวเมียนมามาเยอะเลยวันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนเมียนมาชอบทำบุญ ชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายเลยครับ ว่า เขา อยู่ใจกลางเมืองนะ เดินมาเที่ยวสะดวก ห้องน้ำก็ใหญ่ ใหญ่มากๆ กว้างขวางมากๆเลยครับ งานวัดภูเขาทอง เริ่มวันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด ครับ เตรียมงานกันแล้วครับ คนเยอะจริงๆฮะ ช่วงเย็นๆอากาศน่าจะดีนะครับที่นี่ ปิดหนึ่งทุ่มนะครับ เปิดเจ็ดโมงเช้า เสียดายครับ ขึ้นไปไม่ถึงด้านบน ขอบพระคุณ ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ